นี่เดี๋ยวเราจะวาดผู้หญิงให้ นี่เดี๋ยวเราวาดรูปผู้หญิงให้นะ ก็นี่เดี๋ยวเราวาดเส้นโค้งหน้าก่อนดีกว่า นี่วาด วาดเส้นโค้งหน้าก่อน อ๋อเจ๋ง อ่ะอ่ะได้เท่านี้ก่อน จากนั้นเราก็ ถ้ามีเสียงอะไรเข้ามาในโทรศัพท์ก็ขอโทษด้วยนะคะ นี่อ่ะโค้งหน้า โอ้มันสวยดีไหมอ่ะ ให้กี่คะแนนคะ บอกด้วย บอกในคอมเมนต์เลย ใครที่ขอมาที่วาดรูปผู้หญิงนะคะ ได้แล้วนะ ตามคำขอ อ่า ใครใครอยากให้ใคร อยากให้นิฉันวาดรูปอะไรอีกก็ อยากให้วาดรูป ให้วาดรูปผู้หญิงพอนะ เพราะว่าวาดรูปผู้ชายไม่เป็น อันนี้ฉันไม่ใช่ผู้ชายนะคะ อ่ามีเสียงอะไรเข้ามาในโทรศัพท์ก็ขอโทษอีกทีหนึ่งนะคะ มา ก็ตอนต่อไปเราก็วาดอันนี้ก่อนนะ นี่อ่ะ อ่ะ ได้แล้ว แบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็ เดี๋ยววาดตาก่อนนะ แป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บนึง อ่ะ วาดตา ถูถูโทรศัพท์ไม่ถนัดเลย เอามาต่อ นะ ต่อนะ แป๊บ ก็ นี่ อ่ะ โอเค ได้แล้วนะคะตา จากนั้นเราก็เดี๋ยวเรา ถ้าได้มีเสียงอะไรเข้ามาก็ขอโทษจริงๆเลยนะ เพราะว่าเสียงเดี๋ยวมันจะเข้าโทรศัพท์ใช่ไหม อืม ก็เดี๋ยววาดผู้หญิงให้แล้วกันนะ เอ้า ยังไม่บอกอารมณ์มา บอกอารมณ์มาได้นะ อ่ะ ถ้างั้นเดี๋ยวอารมณ์แบบตกใจตกใจดีกว่า หรือว่าเขินดีวะ เขินดีดีกว่า เขินดีกว่านะคะ เออ หน้าโปรไฟล์เขาเป็นแบบรูปสีส้มนะคะ ตามคำขอที่เขาขอมา เป็นรูปสีส้ม มา มาวาดรูปแบบนี้ใช่ไหม จากนั้นเราก็วาดรูปแบบนี้ เดี๋ยวเราก็จะมีอีกคลิปหนึ่งนะคะ แต่ว่าเราไม่แบบวาดรูปให้ดูนะ แบบเป็นรูปแบบชิโนบุ ชิโนบุ เป็นรูปชิโนบุ เดี๋ยวเราแบบนี้เลย ถ้าเราวาดรูปไม่สวยก็ขอจริงๆนะคะ ขอสักสองสามใจ ใครที่ขอมาก็กดใจด้วยนะคะ เพราะว่าทำสุดฝีมือแล้ว สุดฝีมือจริงๆเลย เนี่ยสุดมือฝีมือมากๆเลยนะคะ ขอรู้ถ้าตาไม่เข้ากันก็ ไม่เป็นไร ขอโทษด้วยนะคะ ถ้าว่าตาไม่เท่ากันหรือว่าการซี่โครงตาไม่เหมือนกันนะคะ นี่มันโตเกินไปปะ เนี่ยโตกว่า เนี่ยโตกว่าเลย เออไม่เป็นไรหรอก ท่านผู้ชมคงเข้าใจ อ่ะ มาวาดต่อเลยนะคะ เราอะวาดรูปไม่ค่อยสวยหรอกเอาจริงๆ ใครแบบที่เข้าใจว่าเราแบบวาดรูปไม่สวยแล้วแบบ เออ เออ ก็ดีใจด้วยนะคะ คือแบบโคตรดีใจอะ เพราะว่าเราอะนี่คือวาดสุดฝีมือแล้ว เขาเป็นผู้ชายผมสีส้มนะคะ รูปโปรไฟล์เขาเป็นอนิเมะ อนิเมะอะไรเราไม่รู้หรอก เพราะว่าเราก็เคยเคยดูอยู่ แต่ว่าเราไม่เคยดูเยอะอะไรขนาดนั้น แล้วก็วาดต่อไปเลย วาดต่อแบบนี้ เดี๋ยว อุ้ยลืมวาด ลืมวาดขนตา วาดผมต่อนะ วาดผมต่อเลยนะ วาดผมต่อ วาดข้างเดียวไม่ถนัดเลย ดูดิ นี่ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยววาดเข้มให้ดูหน่อยก็แล้วกัน อ่ะวาดเข้มโอเค เห็นไหมเห็นแล้ว เห็นแล้วใช่ไหมคะ เห็นแล้ว เห็นแล้วใช่ไหมโอเค ทีนี้ท่านผู้ชมก็ดูได้สบายสบายแล้วนะ ถ้าถ้าเป็นแบบเสียงอะไรเข้ามาก็ขอไปอีกรอบ อีกรอบนึง อันนี้รอบสุดท้ายแล้ว นั่นแหละ มีเสียงอะไรเข้ามานี่ก็ต้องขอโทษด้วยนะ มาว่าเริ่มวาดรูปต่อเลย มาวาดรูปต่อกันค่ะ มา นี่ วาดรูปเนี่ย เป็นผู้หญิงใช่ไหม แต่ถ้าทีหลังอะอยากให้วาดรูปอะก็บอกมาด้วยว่าอารมณ์อะไร เขินหรือเปล่า หรือว่าจะให้วาดตามใจก็ได้ ว่าว่าจะให้วาดผมสั้นหรือว่าผมยาวก็บอกมาได้ แต่ว่าเนี้ยจะเอาผมสั้นก่อนนะ เอาผมสั้น เอาผมสั้น วัยรุ่นอาจจะชอบผมสั้นกันก็ได้ น่าชอบสักหน่อยเถอะ คลิปเราก็ไม่ค่อยจะเยอะขนาดนั้น มีหกร้อยกว่ารายการ มีหกร้อยรายการเลย อ่ะ ได้ได้แค่นี้เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวไม่ได้วาดทอมนะ วาดผู้หญิงผมสั้น เอาจริงๆ ผู้หญิงผมสั้นจริงๆค่ะ ผู้หญิงผมสั้นจริงๆนะ ที่จริงเราวาดสวยกว่านี้ แต่ว่าตอนเนี้ย เออทางนี้ทำสุดฝีมือแล้วเพราะว่ามือเราอะพอเวลาถือข้างเดียวมันไม่ถนัดเว้ย ก็ขอโทษด้วยนะคะที่วาดรูปไม่สวยตามคำขอ เดี๋ยวเราก็จะวาดดัดเติมนะคะ แต่ว่าที่เราบอกไปตอนนั้นอะจำได้ไหมที่เราแบบบอกไปว่าเราอะแบบไม่ไม่บอกวิธีการวาดรูปนะ ไม่ดูไม่ไม่ให้ดูการวิธีการวาดรูปนะเดี๋ยวจะมาต่อ อี พี สอง อี พี หนึ่งนี่ก็เป็นการวาดเล่นวาดเลื่อยนะคะ เป็นแบบกิจกรรมของมิชชั่นนะคะ ก็กิจกรรมนี้ชื่อว่า วาดเล่น วาด
หน้าหกตาเขาเที่ยว